วันเดท our first day right yeah รถบัตรที่มี่ดีมากเลยนะอันนี้เป็นแบบจ่ายอ,อัตเมตินะคะก็คือแตะบัตรข้างหน้าไม่ได้มีจ่ายเงินสดกูเคยลองแล้วแตะบัตรเครดิตของกสิกรไทยนะคะแตะผ่านด้วยก็เลยเออใช้ได้ ตัวใหญ่ที่นี่เขาก็จะมีหลายเบฟ วันนี้อากาศไม่หนาวมากแต่ก็สองชั้นอยู่ดีแต่ละเมืองที่ตัวละกีก็จะมีรถไฟบริการก็คือดีนะเนี่ย just in on okay เนี่ย campaign uh-huh karspara o สิบรีราห์นะคะอ o อ on t e นเดี๋ยวนี้ก็ต้องเริ่มฝึกภาษาไปเรื่อยๆนะาหัดใช้ no half train here right we walk

we no I'm not sure now should check before time thirty baby. Thirty? Yeah. But really? Yeah. ตัวนี้เดียเนี่ยน่าไปเพลิสิแวมาสง่งแวมาสง่งแต่ยังไม่ได้ซื้ออะไรหรอกกูด mm hmm. นะกูดไรส์นะเอ mm hmm. มาเลยอะตื่นตาตื่นใจโอ้เ e วลยเซตเลยอ๋ e เอบรอ เ <s us> งิราคาสองร้อยรีล่าสองร้อยห้าสิบร <c oughs> ้อยห้าสิบเอ้ยเอ้ยเจสซีวันเนดฟิฟตี้โอเว็บั้นซกดิสลุควอว์มดิสอ๋อออนท็อปอไซด์โอเคิงแคนี้วล์แอทโฮมแอนดไซดคัอร์กุ้ Mm -hmm. You like? Yeah? Look, make me warm. Mm. This color, Loman. Of course. Cool. Check details. And really long, I like. Yeah. Good price. You want right? Yeah. Okay. You want check? Other. I want check pen.

I want new jean or something. Maybe jean, mm, or it's... outside jean, good. Yeah. Or maybe just one in Amma. And you can check here. you can Here. 150 inches. Hmm. Woman, sure. Pink. Yeah. yeah. Three size. I think yes good. Look, look, good man. Yeah, good. And this, and this chain for you, mm -hmm. I'm sure. What do you think? Two, okay? Yeah, two. And this. Mm. But I like this one first. Okay. Uh, some spray, okay. this one, green. green. นีคุณผูชมครับบุยร oh ุนบอ้แบบลุกลุกโอไม่อะลไหมตรราคาดีมากเลยร้านเนี้ยอืมมิทูสมทูสสองห้าสิลีลาตเตอร์ ชุดเดียห้ามนะครับ Make sure right Yeah she said cannot change Uh-huh Okay I can Yeah I think good ah Uh-huh Yeah I can ช you see. Yeah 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 Okay อะโอ้ตรงนี้รองเท้าเพียบเลยอ่ะอู้ตรงนี้แบบโซนร้านรองเท้า This only shoe. Mm -hmm. Yeah, here for shoes usually. Mm -hmm. Just shoes. We don't have A lot of them. this stuff. <laughs> <me> <laughs> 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 จะช่ิยยังคือไม่ถูกใจมบางทีมันดูสาวไปฉันก็ไม่ชอบเอาช็อตวิดไมค์เซลอะไรซ้ำๆลุ s ไรแล้วก็เราก็ไม่ค่อยมีไซส์ด้วยไงเมื่อกี้ถามเขาไซส์41มีไหมแล้วเมื่อทีเราใส่42เลยอะ w ิวโก้อ hmm. <Sure. S 2> yeah, ินนี่อ่าอ่าอ่าอินเดียบ้างโค้ชกูไม่รว่าเขาซื้ออะ w ่าวันี้เราไปซื้อของฝังนี้ก็มีร้านนี่หาร้านเครื่องเงินเครื่องทองอยู่นา

Az kaç kaç para? Yani şunlardan şöyle düşünebilirsiniz. Like this. Hmm. hesap gramına göre değişiyor. Tabii ya. Evet. Tane. Evet. 880 lira. Muhtemelen benim de 1000 lira olacak. Ben kendime alacağım şimdi şu. Kendim için alacağım. Ortalama evet. Yani. Maybe around 1000. Really? Yeah. Can be lesser, mi? Lesser. İçine, içine isim ne kadar süre tahmin? Ortalama bir, bir saat, yarım saat, bir saat vakit. One hour. One hour. Yeah. But you like Maya? Yeah, I don't worry. I like like this. You see. Üç milim, dört milim, beş milim. And this you see like this, like this is big and price up. Yeah, but I mean what you like. Şunlar ก็ไม่แพงนะ่ะกว่กบาทแบบเงินแท้วันทันเด้ายกออวา่างเซิบขาอเบอกว่าส่วนใหญ่ที่นี่นิยมเอ่อชื่อภรรยานะคะแล้วก็เดทเดทออฟเอเวอร์เฟิร์สเดย์ไรท์ซื้อแหวนให้สามี พกว่าบาทองนัน akan 29 11 2023่าบาทแ่งเหือนเก่งใจแต่เขาซื้อแหวนให้เราเนี่ยเยอะมากเลยเห็นปะม่สารือวงแล้วก็สร้อยคอทองไ่นอกว่าบาทเนี2,150 almost but he will take 2,000 แต่เรามีราอยากซื้อให้ด้วยความที่นางก็ยังไม่ซื้อสักที่แหวนแต่งงานของตัวเองอะ่ะเพรที่แรกนางก็ซืญญ้อเราก็เรก็ช่องมีใช้ปังกันเยอะใช่ไหมจังหวะเออเงินเดือนเราออกแล้วก็ให้สา่มีนะคะถือว่าเป็นของขวัญผิเลเซอร์แหวนหนึ่งชั่วโมงนะคะ one hour for laser laser u e w e r y อแล้วก็บริการฟรีเลเซอร์นะคะ ของไข่ยเยอะนานๆจะใช้ตั้งเยอะส่วนใหญ่สามีจ่ายหมดเลยดูแลที่นี่นะเราก็จ่ายแค่ค่าบ้านที่ไทยแล้วก็มีสินนิดหน่อยตอนนี้เขาก็มีกำลังสวดอยู่ก็จะเสียงดังนิดนึงแล้วนางจะพาไปเซอร์ไพรส์ร้านเกาหลีมัง้งเห็นนางเปิดแมป What you will eat? Koreana. Yeah. Yeah, and turn left, I hey, turn right. Only few, the There's a five, five right? in there. Right?

ว6 5ลามยอนลามยอนเย้คุสุดกัราติขนใม้มาแล้วนะจ๊ะรามยอนแ n d ชิ i ิ k e นฟินมากอ่ะ Mm-hmm, Eat other. How much huh? now, 200 200? 95. 295? Yeah. It's not expensive, huh? I think not bad. But it's not spicy too much, yeah, yeah, yeah. it's good. I see, I see. but there is rice right, spicy Mm -hmm, but I'm just afraid this may be spicy for you ช h i กน่า oh my g o d but outside โคไง not hot too much this feel good Yeah, yeah, yeah. มีคนแย่งฉันกินรามยอนละ no this like mama yeah like mama y ไง yeah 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 มาเอาแหวนนะคะเพราะว่าใช้เวลาเลเซอร์หนึ่งชั่วโมงโซนนี้ก็ร้านขายทองร้านขายอะไรเต็มเลยนี่เราซื้อร้านนี้อะไรเนี่ยเอลิฟเอลิฟเอลิฟกูมิชเอลิฟกูมิช döndü derken tam Buraya geldi Buraya geldi. Işte, buraya Ne buraya geldi Tamam. Vallahi. O tarafa gitmiş. Yok,